อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับ คืออย่าไปคิดว่าผมไปโจมตี
อืม
คิดซะว่าคนเก่งต้องยอมรับ คือผมไม่ได้พูด แต่ผมไปเจอคนที่เขาจัดกีฬาระดับโลกจัดมวยไทย จัดมวยสากล
อืม
เขาบอกลึกๆในโลกของวงการศิลปะการต่อสู้เนี่ย พี่คนนี้เขาบอกคนเล่นกีฬาเนี้ยเขาเรียกว่าเทควันโง่ เขาไม่ได้ดูถูกนะฮะเขาพูดเพราะเขาบอกว่าคุณเจ็บตัวขนาดเนี้ยแต่ค่าตอบแทนที่คุณได้มันน้อยมาก คือผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ดูถูกอาชีพนี้นะเพราะคุณเล่นอาชีพผมอยากให้อาชีพของคุณมันดูดี แต่เขาบอกตอนนี้เจ็บสุดอายุสั้นสุด ค่าตอบแทนน้อยสุด ฉะนั้นผมเลยบอกไงฮะมันดี แต่จุดไม่ดีก็ต้องนั่น เพราะไม่งั้นถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็จะมีอย่างเทนนิสอ่ะคนหนึ่ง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 
แป๊บ แล้วเขาก็บอกว่าน้องเทนนิสนี่คือเป็นตำนานแล้วนะคะหลังจากน้องเทนนิสไปเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครจะสามารถทำได้แบบนี้คือแชมป์แบบ โอลิมปิกที่ได้มาสามสมัยก็คือปี 2016
แชมป์สองสมัย
สองสมัยแต่ปี2016น้องได้ทองแดงแล้วหลังจากนั้นมาก็ได้ทองแล้วก็ทอง
จริงๆก็บอกโม้ได้นะ3ทอง2ทองกับ 1 ทองแดง
เออ ตำนานเลยบอกเลยว่าไม่
ก็ผมบอกมันน่าเห็นใจขนาดเป็นตำนานยังดูชีวิตก็ยังไม่ได้ดูสบายเท่ากับนัก
รู้ว่าใครจะทำได้
เทนนิสหรือนักกอล์ฟ
แล้วน้องก็กลับมาเปิดยิมเอง
อันนี้สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็เห็นเทนนิสสัมภาษณ์น่ารักมากพี่แชมป์ในฐานะที่เป็น
น่ารัก
ผู้ปรึกษาทางด้านของภาพลักษณ์และเป็น speech coach มีคำหนึ่งน่ารักมาก น้องถ้าไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์หรือการศึกษาต่างประเทศพูดเก่งมากแต่มีคำหนึ่งที่ฝรั่งอาจจะฟังแล้วอมยิ้ม
ใช้ได้นะ
My kids my children ทุกคนตกใจว่าเทนนิสท้องและมีลูกแล้วหรือเปล่า คือเทนนิสพูดภาษาไทย หนูอยากจะกลับไปสอนเด็ก
อืม
ในจิมพูดถูกนะไม่พูดยิมเลยนะในจิม แต่บอกว่าเดี๋ยว I will go teach my kids my children ถ้าแปลเป็นไทยเดี๋ยวฉันจะไปสอนลูกๆของฉัน
อ่า
แต่เทนนิสต้องการบอกสอนเด็กถูกไหมภาษาไทยมันคือสอนเด็กจริงๆคำที่เทนนิสอาจจะใช้ได้ก็คือ
ซันเดย์เขายังไม่มีโลก